ศาล นะครับ นะเป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริตนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ยนะเป็นการขอหมายค้นเนี่ย เพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะแต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ ใครก็รู้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นการไปหลอกศาลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือจะค้นบ้านผมเนี่ยผมก็ให้ค้นหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะเข้ามาค้น นะครับเมื่อเช้าค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานมันต้องมีเส้นเงิน นะครับวันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับอ ขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านผม นะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับ นะเพราะฉะนั้น วันนี้ ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมอาจจะทำคดีเยอะนะครับอาจจะกระทบกระทั่งหลายส่วนคดีกำนันนกก็ตามคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องรับแรงกระแทกในแบบนี้นะครับส่วน ในส่วนตำรวจทั้งหมดนะที่ถูกออกหมายจับไปก็เป็นลูกน้องผมทั้งหมดนะครับนะ ก็ในลูกน้องเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูเส้นเงินของลูกน้องนะว่าคุณเนี่ย ไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า นะ ลูกน้องใครคนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์เอา นะครับถ้าลูกน้องทำผิด นะคือผมเนี่ยยังไปจับ ตำรวจทั้งประเทศได้ ถ้าลูกน้องทำผิดก็มันก็ต้องจับ ก็ต้องรับสภาพ นะครับนะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
มองยังไงคะลูกน้องคนสนิทถูกจับผิดหมดเลย
ก็ เเขาบอกว่ามีไปเกี่ยวข้องเรื่องเว็บพนันเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไป อธิบายให้ได้ว่าเกี่ยวข้องเว็บพนันเกี่ยวหรือเปล่าเส้นเงินมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับนะแต่นี้ผมก็มองว่าอย่างนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตรนะครับนะนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่า วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ลูกน้องทั้งหมด โดนก็ต้องโดนนะครับแต่เราก็ต้องต้อง ต้องเชื่อมั่นลูกน้องนะครับเพราะลูกน้องเหล่านี้เป็นชุดทำงานแหละนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเหมือนกันนะครับแต่ถ้า สืบสวนสอบสวนถ้า ไซเบอร์หรือ พี ซี ซี เขาพบว่ามันมีเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับ เว็บพนันจริงนะครับผิดจริงผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะครับนะมันมันก็ต้องว่าไปมันต้องแยกส่วนลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับนะแต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะแต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่า ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะแล้วผมมีแต่ปราบผู้นี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไรมีหมายค้นผมต้องเปิดตามคำสั่งศาลนะครับนะแต่ว่า ผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะเพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
มีการบอกว่าตรวจสอบว่าทะเบียนบ้านหลังที่ไปตรวจค้นนะคะเป็นชื่อของพลเรือนเขาก็เลยสั่งไม่รู้เลยว่า
ก็เป็นญาติผมนะอ่าก็เป็นญาติผมแต่ถามว่า คุณไม่บอกศาลนะว่าค้นบ้านบ้านผมใครก็รู้ว่าเป็นบ้านผม ชุดทำงานก็รู้ว่าเป็นบ้านผมไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านผมอยู่อย่างนี้
ถือว่าไม่ให้เครดิตกันไหมครับอย่างนี้
เอ่อ มันก็ไม่มันก็ไม่โปร่งใสนะครับนะคือแต่แต่ค้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับค้นก็ผมให้ค้นหมดทั้งสี่หลัง
หมายถึงว่าในหมายค้นค่ะไม่ได้ระบุเหตุผลในการขอเข้าค้นหรอคะว่าค้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรอะค่ะบิ๊กโจ๊ก
ก็เอ่อ คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าหลักการขอหมายค้นเนี่ยผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานเนี่ยฐานเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมวันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย จะมาค้นบ้านผมอยู่ๆไม่งั้นก็ไปค้นบ้านใครเขาก็ได้ถูกไหมครับนะ
ครับบ้านทั้งห้าหลังเป็นชื่อของของท่านเลยไหมครับ
เพราะ
หรือว่า
เออเป็นชื่อชื่อสี่หลังเป็นเป็นเป็นชื่อญาติผมเอง
ครับ
นะก็มีพ่อผมอยู่หลังหนึ่งนะครับเอ่อผมอยู่แล้วก็ลูกน้องเอ่อเก็บของนะครับนะ
ท่านการเข้าค้นมันต้องมีคำสั่ง
เพราะฉะนั้น
ท่านทราบหรือยังว่าใครเป็นคนสั่งให้เข้าค้น
ก็วันนี้ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับนะ
พี่โจครับที่บอกว่า
ครับ
ท่านมองว่ามีนัยยะไหมครับตรงนี้ครับ
ที่บอกว่าเป็นการเมืองทางตรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะมีกำลังจะแต่งตั้งผบตรไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ตอบแต่ท่านก็ไปดูแล้วกันว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องอะไรนะครับนะผมขอไม่ตอบแล้วก็คือก็ยอมรับนะครับว่าผมทำคดีเยอะนะครับคดีแต่ละคดีมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับนะเส้นทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจอีกหลายคนนะครับมีการเข้าค้นอีกหลายส่วนมันก็ธรรมชาตินะครับมันก็ต้องต้องรับแรงกดดันแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ นะครับ
วันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วใช่ไหมครับว่าตำรวจมีความขัดแย้งกันภายในจริงๆ
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบได้โดยที่ไม่มีความผิด อ่าผมผมให้ท่านดูนี้ก่อน
แผนนี้จะทำให้บาดลึกไปถึงใจของท่านเองไหมครับว่าจะต้องมีการเช็คบิลกันในอนาคต
ผมผมไม่ได้เช็คบิลหรอกแต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับนะเออนะครับผมผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครใครใครค้นบ้านผมโดยมิชอบผมก็ต้องดำเนินคดีอาญานะถ้าชอบก็ไม่เป็นไร นะใครไปขอหมาย แล้วไปหลอกศาลก็ต้องไปดูว่า ทำโดยสุจริตหรือเปล่าไม่เชื่อท่านเราไปถามศาลดินะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษฐ์ศาลก็ไม่รู้เลย นะครับนะเพราะฉะนั้นการจะค้นบ้านผมเนี่ยนะก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อค้น ค้นบ้านของพลเอกสุเชษฐ์แต่ไม่ใช่ค้นบ้านเลขที่นี้ แล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่าเฮ้ยมี ผมเกี่ยวข้องกับเว็บถูกไหมครับอย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการการดิสเครดิตนะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บั่นทอนการการทำงานนะครับเพราะผมก็ทำงานอยู่แล้วปกติวันนี้ก็ออกมาทำงานปกติถามว่าเอ่อเรื่องนี้เจอมาเยอะแล้วนะครับนะ
ส่วนลูกน้องครับลูกน้องที่เข้า
เจอ
ท่านในตำแหน่งว่าที่ตำแหน่งผบตรหรือเปล่าคะ
คือต้องเรียกว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับนะก็มันก็จะไปเกี่ยวพันกับคนหลายคนนะครับนะเออนะครับมันก็แน่นอนนะครับมันก็ไปไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วนอ่าอันนี้ต้องพูดกันตรงกันนะครับนะเอ่อแต่ว่าเอ่อส่วนลูกน้องถูกจับนะเอ่อเราก็ต้องต้องดูแลเขานะแต่ว่าส่วนความผิดลูกน้องลูกน้องแต่ละคนก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจคือถ้าลูกน้องแสดงความบริสุทธิ์แล้วผ่านได้นะก็จบถูกไหมครับนะคดีอาญามันก็จบ
ท่านครับมองมองว่าคดีนี้ท่านเคยทำคดีอื่นเคยจับลูกน้องคนอื่นมาบ้างแล้วท่านโดนเหมือนกันเป็นการเอาคืนไหมครับ
แต่ถ้า ไม่มีการเอาคืนทั้งสิ้นอย่างนี้หรือคือหมายว่าอันไหนที่ทำถูกเราก็ต้องว่าไปแต่ไหนทำผิดก็ต้องฟ้องกลับถูกไหมครับใช่ไหมฮะอ่านะครับ
เห็นทางผู้การชนเขาก็เตรียมที่จะฟ้องกลับ บิ๊กโจ๊กอยู่
คือก็ฟ้องได้หมดนะครับนะแต่มันก็ต้องคือต้องเข้าใจว่าเราไปทำหน้าที่แบบนี้นะครับเราไปทำงานแบบนี้ถามว่ามีใครบ้างจับตำรวจจับข้าราชการมันไม่มีนะเพราะว่าอย่าลืมเราไปจับเขาถึงรู้กฎหมายมากนะครับเพราะเราก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะแต่ว่าวันนี้เ เมื่อมีการดำเนินการกับชุดทำงานเรานะครับนะเราก็ต้องต้องดูว่าเอ๊ะ อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับนะแต่ว่าเหมือนกันการค้นบ้านผมก็เพื่อจะให้ผมเสียเครดิตก็ไม่เป็นไรนะผมก็แสดงผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วนะครับก็ให้ค้นทุกหลัง
ท่านครับเห็นมีกระแสข่าวนะครับว่าที่บ้านมีการจ่ายค่าไฟมีคนจ่ายค่าไฟที่บ้านให้นู่นนี่นั่น
คืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่าไอ้คนจ่ายค่าไฟก็ไม่ใช่ก็คือคนจ่ายค่าไฟก็คือเป็นลูกน้องผมนะผมก็โอนผมก็ให้เงินเราเป็นรองผบเราจะมานั่งจ่ายได้ไงเราก็ให้ให้เด็กเอามึงไปจ่ายไปจ่ายมันมันไม่กี่ตังเองนะค่าไฟก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับมันมันมันคำคำว่าจ่ายค่าไฟบ้านผมมันผมไม่ได้ให้เจ้าของเว็บพนันมาจ่ายให้ถูกไหมครับนะเออถ้าถ้าถ้ามีเส้นเงินเข้ามาที่ผมเป็นสิบล้านยี่สิบล้านหรืออะไรอย่างนี้หรือห้าล้านเอออย่างนี้ว่าไปอย่างนึงแต่การจ่ายค่าไฟเนี่ยเออเหมือนเหมือนผม เป็นรองผบผมไม่มีเวลาหรอกนะครับผมก็ให้ลูกน้องไปจ่าย นะครับก็ให้ลูกน้องไปจ่ายลูกน้องมันไปจ่ายก็มันก็ไปจ่ายค่าไฟแทนเราแค่นั้นเอง
ท่านครับมีการปรากฏภาพท่านมีแชร์ในโซเชียลที่มีการอยู่กับเจ้าของเว็บพนันคนหนึ่งในงานเลี้ยงในครับท่านครับตรงนี้
ร้องคาราโอเกะ
คืออย่างนี้นะครับผมก็ต้องเรียนนิดนึงว่าไอ้เรื่องนี้ผมรู้มานานแล้วนะครับว่ามันมีการเอาภาพไปดิสเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าผมก็เฉยๆคือผมต้องเรียนว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่รู้จักและผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะ